ครับสวัสดีครับ ออกคลิป <coughs> วันนี้3คลิปเลยนะครับคลิปที่3นะครับ พบกันคลิปที่3ตอนนี้ก็เดินกลับนะครับ เดินกลับ ก็ มาดูนะครับเดี๋ยวไปกับเดี๋ยวกลับ <laughs> เดี๋ยวไปกับเดี๋ยวกลับ ต้นไม้ นะตอนเราปลูกต้นไม้ไว้ นะนึ่งอย่างน้อยก็ช่วยบังแดด พอบังแดดเห็นไหมครับหญ้าก็เขียว <coughs> หญ้าก็เขียว ไม่ใช่ว่าท้ายตอนหลังฝนตกนะ ฝนตกก็เป็นแบบนี้ครับ พอมันแรงอยู่สองเดือนนะครับ ความเขียวความชื้นในดินมันมีอยู่ นะครับความชื้นในดินก็มันมีอยู่ นะ ต้นไม้ก็ออกดอกนะครับ <coughs> ก็แตกยอดไม่ใช่ออกดอกแตกยอด อันนี้ไม่โล โลกอะไรโลก ชิกมานะครับมาเดือชิกมานะครับ ก็เป็นไว้นะก็กินได้คอยว่ากันนะครับกินไม่ได้ก็ไหวกันเนี่ยนะอย่างน้อยนกกินได้เรากินไม่ได้แต่นกก็กินได้นะครับ <coughs> นี่นะนี่ส่วนข้างๆต้นลูกโตนะครับต้นโตต้นเล็ก ก็เป็นดอกก็ดีนะครับเพิ่งมาตอมนะครับแต่ความแตกต่างตรงนี้ของเรา <coughs> ก็คือ เขียว แต่นูออกแดงๆนะครับ เขียวแต่นูออกแดงๆก็ เห็นความแตกต่างนะครับ นี่ตัวนี้เขียวพอตัวนู้นออกแดงๆ แต่ไกลๆไปนะ <coughs> ไม่ใช่พอแสงไม่ใช่พอแล้ว นี่ใต้มุมตามแสงนะครับ ตามแสงนี่ตอนเมาส์กันนี่ เมาส์กันนี่ถือว่าเป็นไม้ที่ สามารถปลูกได้ในสวนนะครับ แต่สำคัญนะครับเห็นไหมถ้าเขาแรง จริงๆนะครับมาเลยตอนนี้นะครับตอนเมาส์กันนี่ตอนนี้ เขาก็แรงคาดน้ำจริงๆ โดยธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย เขาก็จะพลัดใบ เขาก็จะพลัดใบ พลัดใบจนหมดไม่ใช่ว่าเขาตายนะ เขาพลัดใบจนหมด แล้วก็ไม่ใช่ตายเขา เนี่ยพลัดใบแบบนี้หมดเลยนะ พลัดแบบนี้หมดเลยพลัดจนหมดเลยนะ แต่เล่พอเล่ ความเคี้ยวเนี่ยในเปลือกต้นก็ยังปกติอยู่ พอถึงเวลาเขาก็ แตกยอดมาไหมแตกยอดมาไหมนะครับนี่ตอนหมอกันนี่นะครับ ต้นหมอกันนี่ นะแต่บางต้นเดี๋ยวพอเขามีความชื้นอยู่เขาก็ไม่พลัดใบนะครับเห็นไหมนี่ต้นข้างๆ <coughs> ต้นข้างๆกับหมอกันนี่นะครับ เขาไม่มีความ อ๋อนี่ เอาใจนะครับ เห็นไหมเขาก็ยังปกติอยู่ดีนะครับ ปกติอยู่ดีนะ เป็นเรื่องธรรมชาติของต้นไม้เลยนะครับ มันตอนนี้ตอนประดูนะครับตอนประดู มาเลยอีกตอนหนึ่งตอนประดูตรงนี้สองตอนตอนประดูพลัดใบมันเลยนะ พอหน้าแรงก็พลัดใบหมดเลยเราดูท้องต้น เนี่ยเราดูเนี่ย เห็นไหมครับ แม้กระทั่งต้นยางพารานะครับ ยางพารานี่พลัดใบไปประมาณสัก2 เดือนนะครับพลัดใบไปประมาณ2 เดือน อันนี้ เห็นไหม พอเล่มนี้ก็ยังเคี้ยวอยู่นะครับเนื้อคงเนื้อกาแต่เมื่อปีอื่นนี่ก็จะเลื้องออกแดงๆนะครับ ออกน้ำตาล เห็นไหมตอน เราดูก็พลัดใบเผื่อเขาหลักค่าต้มดุลหลักค่าความเอาความชื้น ในน้ำของเขานะครับ <coughs> ตัวนี้มีอะไรมั่ง มาแล้วนี่ล่าสุดนี่ นอไปเพิ่งแตกนอไปเล็ก เดือนก่อนนี่ก็ผม ว่าอีเป็นได้มันแตกหน้าเหล็ก นี่นอเพิ่งแตกเหล็กช่องนอนี่ <coughs> ช่องนอนี่เพิ่งแตกเหล็กเดือนก่อนนี่ครับ เพิ่งแตกเดือนก่อน ถ้าเอาไปกินก็ได้แต่ผมปล่อย เป็นธรรมชาติไปบางคนว่าไทยไม่แตงลำมันมั่งไม่แตงกอมันมั่ง ไม่มีเวลาจริงอยากจะแต่งแต่อยากจะโยนมันเป็นธรรมชาตินะลงไปไหม แตกนอแตกกอนะครับ พอเป็นเรื่องธรรมชาติ เราก็ต้องเข้าใจนะครับ เข้าใจและอย่าไปซีเรียสนะครับ อย่าไปซีเรียสว่าโลกไม้แล้ว ต้นไม้ตายแล้วไม่อันมั่ง ไม่โลทึกผันปลือมั่ง นะที่จริงแล้วมัน ตอนที่ตายก็ตายไปนะครับไอ้ตอนที่รอดก็ยังมีอีกหลายตอน เมื่อเราปลูกยางปลูกปาล์มก็เหมือนกัน ตอนนี้ตายเราก็ตรอมนะ ตอนนี้ตายเราก็ตรอม <coughs> เป็นเรื่องปกตินะครับ ตรงนู้นแต่เขาขุดแมคโครอีกแล้วนะครับ แมคโครขุดบ่อนะครับแต่ว่าเขามีความแปะนะครับ ตรงนู้นนะครับเห็นไกลๆเขียวๆอยู่นะครับ บางคนว่าปลูกต้นไม้อะไรต้นไม้ตายเราทุกคนเลยมั้ง มันตายก็คือตายได้ครับ ไอ้ตอนที่รอดก็รอดไอ้ที่ตายหมดจากสวนนะว่ามีไหมก็มีหลายปีก่อน10 กว่าปีก่อน ผมเคยปลูกเปล่า ได้2 ปี ปีที่สอง <coughs> ไฟไหม้ ไฟลามมาจากสวนอื่น ไฟไหม้แม้ทั้งสวน ก็เหลืออยู่ไม่กี่ต้น <coughs> หลังจากนั้นก็ติ่ง ไม่ยอมไม่ปลูกไม่ยอมปลูกไม่ทำไรเลย ก็ปล่อยไป4-5 ปีนะครับตอนนี้ก็เริ่มทำให้ละ คือขนาดว่าเราดูแลแล้วนะ เราดูแลของเราแล้วแต่ว่า ภายนอกนะ เราป้องกันไม่ได้นะครับในวันที่เรา ไม่อยู่ไฟมันลามขึ้นมา งานพ่อมันคิดว่าเป็นร้อยต้น <coughs> เปล่าเป็นร้อยต้นทำไมอันเปล่าน้อยไม่กี่บาทที่นะ <coughs> ถ้ามันเปล่าลูก ไม่ถึง20 บาท เป็นเปล่าน้ำหอมนะบ้านเพลวจะได้ทำนะ หลอดเลืออยู่ ตอนจ้องตอนนะตอนนี้ หลอดเลืออยู่ตอนจ้องตอนแต่ก็โอเคเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ นะครับกำลังเดินกลับ <coughs> ไอ้ตะกี้นะครับพอดี <coughs> ไอ้อยู่หลายวันแหละ <coughs> พอเดินกลับนี่ความเคี้ยว ความชุ่มชื้นบริเวณรอบๆบ้านนะครับ รอบๆบ้านอันนี้ตอน วาอินนะเห็นแต่เป็นทิวตรงนั้นนะ วาอินนะ ผมแกลงปลูกไว้3 เมตร3 เมตรเว้นระยะ1 เมตร 3 ตอนต่อ1 เมตร3 ตอนต่อ1 เมตรเอาว่างเมตรนะเอาเมตร3 เมตรนะระยะ1 เมตร <coughs> มาเล็ดเม็ดระยะ มาได้กิน <coughs> นี่ก็มาถึง ก่อนที่จะจบคลิปที่3นะครับ เปลี่ยนว่าจะกินนะครับเดี๋ยวมาเล สิ่งแต่ว่าจะเตรียมปลูกไว้อีก เนี่ยครับขอพ้นตกให้นักกว่านี้สักนิดนึงหรือละลาวสักอะไรแล้วถ้าว่ามันยัง มันตกอีกสักร้อนร่องวนพอจะเอาต้นไม้พวกนี้ไปลงในสวนที่เตรียมไว้ ช่องลายในเมืองนะครับ <coughs> ตอนแรกก็คือ ก็คงจะเป็นมาลิดนะครับ มาลิดตอนนี้ ในปลองบ่อนี่อยู่ละเล่า <coughs> ปลองละ ราว30 ต้นนะครับปลองละประมาณ30 ต้น <coughs> นี่ เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดนี่ก็30 60 70 ต้นได้มั้งตรงไม่ถึง30นะครับ <coughs> มี30แล้วก็มี มาอาดนะครับมาอาดนี่มาอยู่ในทุ่งดำนี่สูงยาวนะครับ อยู่ในทุ่งดำสูงยาวแต่ว่าไปปลูกลงดินเนี่ยจันอยู่ประนันปันผืนนะครับ ก็ เพราะว่าแต่ทุ่งยาวเรานึงเรารดน้ำตลอดนะครับตรงนี้เรารดน้ำตลอดพอปลูก ในแปลงนี่เราไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับมันเป็นตามธรรมชาติแล้วก็มากนะครับมากก็เตรียมไว้ครับ200 ต้นนะครับ มากมาลิดนะครับ แต่ตรงนั้นเราคิดว่าคงจะปลูกมากมาลิด แล้วก็เปล่า แล้วก็เซฟเนี่ยครับตอนอะไรก็เรียก <coughs> มาข้ามเทศครับมาข้ามเทศก็เลือกตรงนี้อีก7 ต้นนะครับเอาไปลงไปแล้ว5 ต้น ลงไปแล้ว5 ต้นนะครับก็อย่างเกี้ยวปกติอยู่อันนี้ก็เอาไปลงเพิ่มวันนี้คงจะเอาไปลงเพิ่มนะครับ พอเห็นสภาพมันเหมาะกับดินมันเหมาะกับตอน <coughs> มาข้ามเทศนะครับพอดินตรงนั้นมันเชิงเป็นดินเข้มดินเปรี้ยวน้ำค้างตลอด แต่ว่าหลังจากนี้ก็คงจะปรับปรุงดินกันนะครับ <coughs> ส่วนนี้ก็ ต้นมากนะครับ แต่ว่า มันมีมะม่วงหิมพานต์ด้วยเม็ดหัวกรอก โลกไว้ ตรงนี้ไล่ตอนไม่นั่นเลยอยู่ตรงกลางเขื่อนตายหมดนะครับ เสื้อเจียมันอยู่ระหว่างมากกับมากเตียครับระหว่างมากเตียมันอยู่ตรงกลางตรงกลางที่วกๆกันตายหมดนะครับต้นนั้นก็หมายปลาลงเต็มไปมั่งยางมั่ง ไอ้ต้นโพมั่ง ก็ลงไว้มันเป็น ป่านะครับตรงนี้จะวุ่นไฟนะครับ จะวุ่นไฟเลือหนึ่งตอนแล้วหนึ่งตอนแล้วก็เลือตอมมั่ง ลูกนาวเดี๋ยวลงข้างบ้าน <coughs> ลูกนาวลงข้างบ้านนะครับ ถ้าลงในสวนนี่ไม่ได้ดูแลแล้วนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ จบ แค่นี้ครับขอบคุณ สวัสดีที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ